Welcome to PREPHIM Channel ครับ อยู่ใน recap เพลงขแมนะครับผมของพรเดลิงนะครับผม เพลงนี้เดือดมาก เดือดจัด เดือดแบบแม่งอยากจะลุกไปต่อยเขมรนี่เฮียก็ก่อนอื่นนะครับ ขอแสดงความเสียใจนะครับ กับคนที่แบบสูญเสียนะ จากเหตุการณ์ที่เราแบบรบกันนะครับ ทั้งทหารทั้งชาวบ้านนะครับผมใครที่ได้รับผลกระทบนะครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ อยากให้เรื่องนี้มันจบเร็วๆมากเลยครับ จริงๆอ่ะสำหรับผมอะคนเขมรอ่ะผมมีน้องเป็นคนเขมรเหมือนกันนะครับ มีรุ่นน้องเป็นคนเขมรที่แบบเคยทำงานด้วยกัน เคยเป็นแบบสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรด้วยกันนะครับผม คนเขมรไม่ได้เหี้ยทุกคนนะครับ อย่างรุ่นน้องผมก็คือดีมาก น่ารักมาก แล้วก็ขยันทำงาน แต่ก็เนี่ยพอเรามามีปัญหากันเป็นเรื่องของพวกคนใหญ่คนโตของฝั่งนู้นนะทำให้คนเขมรที่อยู่เมืองไทย คนที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะครับผมต้องมาเดือดร้อนด้วยนะครับผม ก็คนไทยนะครับ ก็อย่าไปเกลียดคนเขมรทุกคนนะครับผม เพราะว่าคนเขมรที่อยู่ในเมืองไทยบางคนเนี่ยเขาก็รักประเทศไทยนะครับ รักคนไทยเป็นเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วจริงๆแล้วอ่ะ แต่ไอ้พวกเหี้ยๆที่แม่งส้นตีนเนี่ยแม่งก็ต้องโดน โอเค เดี๋ยวเรามา recap เพลงนี้กันหน่อยครับ ว่าเขาด่าอะไรเขมรบ้างนะ มาน้องปอนเริ่มเลยครับ ประชาชนโคตรจนไอ้ฮุนเซนโคตรรวย นอนถอกกระดอรอไอ้วันด้าโมกวย วันด้าอีกตัวนะครับผม ตัวนี้นี่ผมเคย react เพลงแม่งด้วยนะ ตอนนั้นแม่งแบบกำลังมาเลยกำลังดีเลย แล้วก็แบบ feat กับคนไทยเยอะแยะเลยนะ แต่พอมีเรื่องแบบนี้ปุ๊บแม่งเหี้ยทันทีนะ สมควรที่จะต้องโดน diss แบบหนักๆนะ แล้วก็คงไม่ได้เหยียบแล้วแหละครับ แผ่นดินไทยไอสัตว์วันด้า และภาษาหมอยพวกเขมรโคตรอวย โคตรซวยน่าสมเพชไอประเทศหัวควยเหี้ยเพลงนี้ก็ไม่ต้องความหมายอะไรมากครับ ด่าด่าล้วนๆ ดีแต่ปล่อย fake news เมียวันด้าไอฮุนเซนเย็ดชิวเลย มึงเขมรแดงไม่ใช่คิดเลดฟิลก็คิดเลดฟิลก็คือตัวละครหนึ่งนะครับใน Resident Evil นะครับ ก็น่าจะเปรียบเทียบว่าแบบมึงมันก็แค่พวกเขมรแดงแบบไม่ได้เฟี้ยวเหมือนกับคิดเลดฟิล Cambodia you dickhead Cambodia นะครับ ไม่ใช่ Cambodia คือแม่งชอบเคลมไง you are dickhead ก็คือหัวควย เร็ววันด้ารีบมาได้เวลาเช็คบิล Cambodia มึงจะเคลมแม่งทุกอย่าง เรียกมึงคอมเมนต์นะคอมเมนต์เพราะว่าน้ำแม่งไม่อาบขี้ก็ไม่ล้างไอสัตว์ผ้าก็ไม่ตาก หนวดจิ๋มปากแดงไว้ใจได้หรือเปล่า ไร้ศักดิ์ศรีไร้จริยธรรม ไร้ยางอายไร้วัฒนธรรม ตอแหลแถเก่งใครจะรับฟังทำตัวเหี้ยเงี้ยใครจะรักมัน อันนี้ก็จริงนะครับ ประเทศเหี้ยนี่แม่งเคลมทุกอย่างอะไรก็ของมึงหมด มวยไทยยังเป็นของมึงเลย มึงจะบ้าเหรอกุนขแมร์นี่แม่งมวยเหี้ยอะไร มึงเคยชนะมวยไทยได้สักรอบไหมไอสัตว์ เนรคุณกันคนไทยไม่ต้องการมึง เด็กข้างไข่ฮุนเซนไม่ต้องทำดึง เพลงเมี่ยงปลาเฮียอะไรกูไม่ฟังมึง เมียมึงขายป่ะ กูให้1,000อันนี้ก็ยังด่าวันได้อยู่นะครับทุกคน เอาจริงเนรคุณคนไทยไม่ต้องการมึง คนเขมรน่ะคนไทยแบบให้งานให้การทำอะไรเยอะมาก คนเขมรเข้ามาทำงานในเมืองไทยเยอะมากนะครับ ยังมีรุ่นน้องผมเมื่อก่อนก็ทำงานอยู่กับผมทำงานอยู่กับรุ่นพี่ผมนะ ก็แบบโอ้เรียกว่าดูแลเหมือนเป็นน้องคนนึงอ่ะ เป็นคนไทยคนนึงอ่ะครับ เราแบบไม่เคยแบบว่า รังเกียจแม่งเลยนะ แต่ก็อย่างที่บอกครับ คนที่เหี้ยจริงๆแล้วแม่งคือฮุนเซนนั่นแหละครับ พวกคนโตของประเทศแม่งแหละ ที่ทำให้ประชาชนของแม่งเองอะชิบหายกันหมดเนี่ย แดกอยู่คนเดียวนะ ประเทศแม่งเลยไม่เจริญ แล้วผมโคตรชอบเลยเพลงเมี่ยงปะเหี้ยอะไรกูไม่ฟังมึง <laughs> เมี่ยงปะเมี่ยงปะเมียมึงขายปากกูให้1,000ตบัดสัตว์นะไอหอกข้างแค่เตรียมเจ๊งโง่เฮงมึงอะค่อนข้างแย่พูดไม่อายปากเลยมึงหน้าด้านแท้หน้าด้านแท้คือหน้าด้านแท้บอกว่าไทยเปิดก่อนบ้านพ่อบ้านแม่สะใจวะเพลงนี้แม่งมันสะใจชิบหายภาษาหมอยไม่ให้กูขำได้ไงพวกเขมรปากแดงมึงรีบหันให้ไวประเทศแม่งล้าหลังได้ใจจบแล้วไอ้วันด้าวาดฝันไว้ไกลบินไปอเมริกาเพื่อจะซื้อไมค์ใหม่แต่มึงก็ระวังโดนส้นตีนคนไทยไอ้เรื่องไมค์ใหม่นี่แม่งก็ส้นตีนเหมือนกันนะบินไปอเมริกาจะมาซื้อไมค์มาตีปากอย่างโอมไงไอ้สัตว์มึงดิสกลับมาดีกว่ามาไอ้เหี้ยดิสให้กูฟังเข้าใจด้วยนะไม่เอาภาษาหมอยไอ้สัตว์นครคุ้มหลีที่มึงว่าย้ายใหญ่บินกลับมาวันไหนให้ไปวัดไซส์ใหม่นครคุ้มหลีคือที่ไหนครับไหนขอ search หน่อยดิ หาไม่เจอนะครับนครคุ้มหลีเจอแต่นกคุ้มหลีอ่ะไม่รู้คืออะไรใครรู้มาเม้นบอกกันหน่อยนะครับผมด่าแม่งแล้วกูชักสนุก ไอ้คำแมวันด้านอนชักกระตุกอกแม่งจะแตกแล้วว่าตายปักจะหลุดส่งแม่งลงไปหาบรรพบุรุษสัมผัสโหดๆนะครับทัพอากาศเอ็กเพรสทำหน้าพวกมึงจ่อยกันหมดอ๋อหมายถึงแบบทัพอากาศเราที่ไปแบบทิ้งระเบิดอะไรอย่างงี้นะหนังกระติกบ้านมึงมันคงสอยไม่ตก <laughs> เมียมึงยังกูเล่นหอยกระตุกไม่แพงแต่ว่าแรปภาษาหมอยก็จบ อ๋อไอ้เหี้ยบินไปซื้อไม้แพงถึงอเมริกาแต่ถ้ามึงแรปภาษาหมอยฟังไม่รู้เรื่องเหี้ย ภาษาส้นตีนของมึงอ่ะก็จบนะครับไม่ได้เหี้ยอะไรละเรื่องเมียมึงยังกูเล่นหอยกระตุกนี่ผมฮามากช่วงนั้นยังกูนี่แบบโคตรปั่นปั่นจัดเลยแล้วในข่าวว่าแบบแม่งเชื่อจริงนี่ไม่รู้ว่าแม่งจริงหรือเปล่านะคิดว่าแม่งเลิกกันจริงเพราะว่ายังกูเนี่ยถ้าจริงนะแม่งก็โง่ชิบหายอะเย็ดแม่ตูดมึงโดนฮุนเซนเย็ดแน่ไม่ต้องพูดให้มากไม่ใช่เพื่อนใช่ญาติรอยสักเหมือนทับหนังสือพิมพ์มาประเทศไทยทำงานเพื่อหากินแต่เขมรเหี้ยบางตัวกาดยิงพวกมึงแม่งเลวเป็นทุนก็เลยต้องเละเป็นจุนโอ้นี่เขาไหลๆเลยตรงนี้ไอ้พวกเนรคุณแผ่นดินเพลงนี้นี่ด่ามันจัดอะทุกคนกูไม่อยากด่าเหมารวมแต่พวกแม่งส่วนใหญ่ตั้งตัวเป็นปรปักษ์แถวนี้ไม่มีดอชดามีแต่กระดอกูอะแทงเมียมึงเหมือนตอประตักนี่เท่ๆเลยนะครับเชี่ยเคมโบเดียพิกเจอร์เอกการละครโลกรู้พวกมึงปลอมไอสัตว์อันนี้นี่น่าจะด่านั่นนะครับมาลีนะมาลีโสเจียตานะอีตัวนี้นี่ตัวตอแหลเลยนะทุกคนเฮียพูดที่อะไรแม่งมั่วซั่วเละเทะไปหมดคือไอ้เฮียคือคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้อะคือแม่งจะพูดแบบตอแหลคนละเรื่องไปแบบหน้าด้านๆอะคือไม่สนอะว่ารู้ไม่รู้อะแต่กูจะตอแหลไปอย่างเงี้ยใครจะว่าไงก็แม่งก็ไม่สนอะ คราวนี้คนไทยไม่ยอม F16 สักกอง มึงแหงนมองกันจนคอจะหัก มึงระเบิดโรงพยาบาลยิงคนชายแดน มึงไม่ตายดี you kill my man สัตว์ให้ใจไปแล้วกูได้ไรแทน เรื่องยิงโรงพยาบาลยิงคนชายแดนนี่แบบเพี้ยจัดเลยนะครับทุกคน แท็กนี้จบปุ๊บมึงรู้ who I am ตบมึงง่ายไม่ต้องใช้ไมค์แพง กูมาบอกให้โลกรู้ Truth from Thailand ก็คือกูมาบอกให้โลกรู้นะครับ นี่คือความจริงจากเมืองไทยนะครับ แล้วตอนจบว่าผมชอบอันหนึ่งมากเลยคำพูดมากมายความหมายเมี่ยงปะเฮีย <laughs> สะใจว่ะ เพลงนี้โคตรมันเลยครับทุกคนก็ช่วงนี้นะครับ ก็ให้กำลังใจทหารแล้วก็ชาวชายแดนนะครับ ทุกคนเพราะว่ามันไม่จบไม่สิ้นสักทีจริงๆนะครับ ตกลงกันไว้แบบไหน ตกลงกันหยุดยิงหรืออะไรแม่งก็ยังยิงอยู่ดีอ่ะ จะให้ลุยแม่งหนักๆเลย ผมว่าถ้าเขาทำได้ก็คงทำไปแล้วล่ะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะตื้นลึกหนาบางอะไรรัฐบาลไทยทำไมมันถึงจบเรื่องกันไม่ได้สักทีนะ ทั้งที่เราแม่งก็เหนือกว่าเยอะครับ ทุกคนคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของไทยกับกัมพูชาครับ คนทั้งโลกก็ดูอยู่ เราแม่งก็ถ้ารบกันจริงๆไปแบบใส่แม่งหนักๆจริงๆ มันก็ต้องมีคนที่ผู้บริสุทธิ์ที่ก็ต้องเดือดร้อนนะครับ ทีนี้ก็หวังว่าเราจะหาทางแก้กันได้สักทีจริง ๆ นะครับ อยากให้มันจบแล้วครับ เพราะว่าเป็นแบบนี้ต่อไปก็มีแต่เสียกับเสียครับ คนที่เขาอยู่ชายแดนเขาก็เดือดร้อนนะครับ ทุกคนก็ใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงคอมเมนต์กันนะครับ แต่เพลงนี้สะใจสุดๆ โคตรมัน โคตรเดือด ก็ไปฟังกันเยอะๆนะครับ ระบายอารมณ์กันได้นะครับ จากเพลงนี้ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย